น้ำในแม่น้ำปาย อำเภอปาย และน้ำจากแม่น้ำแม่สะงี แม่สะงา เขตอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร และพื้นที่การเกษตร เสียหายเป็นวงกว้าง หลังจากเกิดฝนตกหนักเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยที่สะพานซูตองเป้ สะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในอำเภอเมือง ได้ถูกน้ำป่าไหลเข้าท่วม ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ทางสำนักสงฆ์ภูสมะ ได้สั่งห้ามพระสงฆ์และราษฎรในพื้นที่ เดินทางผ่านเข้าออกอย่างเด็ดขาด ส่วนที่อำเภอปายพบว่าแม่น้ำปายได้ไหลบ่าเข้าท่วมรีสอร์ท และที่นาของราษฎร รวมเนื้อที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ นอกจากนี้สะพานไม้โครงเหล็กที่เชื่อมระหว่างบ้านป่าขาม กับรีสอร์ทปายในฝัน ถูกกระแสน้ำพัดหายไป ขณะที่เจ้าหน้าที่ปภ.กำลังเร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชน รวมทั้งประกาศเตือน เพราะอาจเกิดสถานการณ์น้ำป่าและดินโคลนถล่ม เนื่องจากยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง